เมื่อสัก สามสี่ วันก่อน มีข่าว ก็ไม่ใช่ข่าวใหญ่นะ แต่ก็น่าสนใจคือมีการค้นพบ รอยเท้าไดโนเสาร์ นะบนภูหินร่องกล้า เขาพบรอยนั้น สิบรอยเนี่ย บนแผ่นหิน ซึ่งก็จะว่าเดิมนี่ก็คงจะเป็น เป็นแม่น้ำ หรือว่าเป็นโคลน ตามร่องน้ำ แล้วก็มีการ รายงานข่าวนี้นะ ทางโทรทัศน์ รวมทั้งทางโซเชียลมีเดียด้วย ที่น่าสนใจคือข่าวที่ เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียเนี่ย พอโพสต์ลงไปแล้วปรากฏว่ามี คนแสดงความเห็นมากมาย แต่เป็นความเห็นที่ไม่น่าเชื่อนะ ว่า มาจากคนที่ มีการศึกษาหรือมีความรู้ เช่นมีความเห็นหนึ่งบอกว่า เกิดทันเหรอถึงรู้ว่าเป็นไดโนเสาร์ บางคนความเห็นหนึ่งก็บอกว่าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบล้านปี มันโนเกินไปหรือเปล่านะ อีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยหินเนี่ย มันไม่ใช่นุ่มนะขนาดช้างยังเดิน เหยียบหินไม่ทะลุเลยแล้วไดโนเสาร์เนี่ยจะเหยียบได้ยังไงเป็นรอย มีความเห็นหนึ่งก็บอกว่าเนี่ย ถ้าไดโนเสาร์จริงมันก็คงวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้วล่ะ มันคงไม่ไปเพ่นพ่านในป่า นอกนั้นก็ พูดสั้นๆว่าเพ้อเจ้อเลอะเทอะ นะ ไร้สาระ หลอกเด็กอนุบาล ไอ้ความเห็น มีแต่ทำนองนี้ทั้งนั้นเลย บางความเห็นนี่ก็ดูเหมือนว่ามีเหตุมีผลนะ เช่นบอกว่าเนี่ย เกิดทันเหรอนะถึงรู้ว่าเป็นไดโนเสาร์เนี่ย นะ หรือว่าเนี่ย ขนาดช้างยังเหยียบหินไม่ทะลุเลยแล้วไดโนเสาร์จะเหยียบหินทะลุได้ไง มันเป็นความเห็นหรือตรรกะที่ดู มีเหตุผลนะ แต่มันสะท้อนถึงความไม่รู้ ความไม่รู้ทางด้าน วิทยาศาสตร์เบื้องต้นเลย หรือผู้อย่างนั้นคือว่าเป็นการแสดงความเห็นโดย แสดงถึงความไม่รู้ นะ ไม่รู้ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่รู้นี่ก็ยังพอว่านะ แต่พอไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรก็เกิดความ หลงตัวลืมตนแสดงความเห็น อย่าง จะเรียกว่า ไม่รับผิดชอบก็ได้ หรือว่า เป็นการ เผยถึงความ ไม่รู้หรือความเขลาของตัว เพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องเกิดทันยุคไดโนเสาร์นะถึงจะรู้ว่าเนี่ยนี่คือไดโนเสาร์ที่มาเดิน อยู่บนดินแดนที่ตอนหลังเรียกว่า ภูหินร่องกล้าเนี่ย เดี๋ยวนี้เรามีความรู้มากพอที่จะ บอกได้ว่าอะไรเป็นอะไรแม้จะไม่เห็นด้วยตานะแต่ว่า แค่มีร่องรอยเราก็รู้ได้ เอาง่ายๆเนี่ย เราไม่ได้อยู่ในห้องนี้ หรือในห้องที่มีเหตุฆาตกรรม แต่เราก็พอจะรู้ว่ามีใครอยู่ในเหตุการณ์นั้นหรืออยู่ในห้องนั้น ดูจากอะไรนะก็ดูจากลายนิ้วมือ แล้วนิ้วมือที่มันทิ้งไว้ ตาม สถานที่ต่างๆจุดต่างๆในห้องก็ทำให้เราคาดคะเนหรือประมาณได้ว่า มีใครอยู่ในห้องนี้ ไม่ใช่ว่าต้องอยู่ในห้องนั้นถึงจะรู้ว่ามีใครอยู่ เพราะนั้นเนี่ยเพียงแค่เห็นรอยเท้าเนี่ย เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ก็ก้าวหน้าพอที่จะบอกได้ว่านี่เป็นรอยเท้าของอะไร ของสัตว์ชนิดใด โอ้เดี๋ยวนี้แค่ฟังเสียงนะก็รู้แล้วว่าเป็นเสียงนกชนิดไหน แล้วเรื่องการคาดคะเนว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้แปลไม่ได้หมายความว่าต้องเกิด ต้องทัน ต้องเกิดทันถึงจะรู้นะว่าโอ้ มัน มีไดโนเสาร์อยู่ในช่วงนั้นช่วงนั้น อย่าว่าแต่อายุไดโนเสาร์ร้อยยี่สิบล้านปีนะ ต้นไม้เนี่ย อายุกี่ร้อยปีเราก็พอจะบอกได้ ว่าอายุสามร้อยปีสี่ร้อยปีไม่ได้แปลว่าเราต้องเกิดทัน ถึงจะบอกได้ว่าเนี่ยมันอายุสามร้อยปีนะ แต่เรื่องแบบนี้นี่ความรู้แบบนี้ดูมันจะไม่มีอยู่ในหัวของคนที่แสดงความเห็นเลย นะ แม้กระทั่ง ที่ ให้ความเห็นว่าเนี่ย หินเนี่ยนะ ช้างยังเหยียบไม่ทะลุเลย แล้วไดโนเสาร์จะเหยียบได้ยังไงให้มันเป็นรอย ก็ตอนนั้นเนี่ยไดโนเสาร์ ตอนที่ไดโนเสาร์อยู่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นหินเนี่ย มันเป็นดินโคลน ไดโนเสาร์เดินผ่านมาก็เหยียบเป็นรอย เหยียบเป็นรอยพอน้ำแห้งมันก็กลายเป็นร่องเป็นรอยขึ้นมา แล้วตอนหลังเนี่ยพอมีน้ำ พอมีน้ำท่วมถึง ตะกอนก็ทับถมปิดรอยนั้นเอาไว้ รอยนั้นก็เลยคงอยู่แต่ก็ตะกอนที่ถูกทับถมไปนานๆ มันก็กลายเป็นหิน โดยเพราะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา พื้นที่ที่เคยเป็นพื้นราบมีน้ำท่วมถึงก็ถูกยกขึ้น น้ำหาย ไอ้ตะกอนเหล่านั้นก็กลายเป็นหิน ถูกลมถูกลมชะ ถูกฝนชะก็ค่อยหายไป สุดท้ายก็เหลือ รอย ของ รอยเท้าไดโนเสาร์ บนพื้นที่กลายเป็นหิน คือถ้ามีความรู้ทางด้านธรณีวิทยาก็จะรู้ว่าเนี่ยหิน มันก็เกิดจากดินนั่นแหละ และดินเมื่อหกสิบล้านปีก่อนหรือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปีก็กลายเป็นหินได้ไม่ยาก แล้วน่าตลกนะบอกว่าเนี่ยถ้าไดโนเสาร์อยู่ มีจริงเนี่ยมันก็คงจะเพ่นพ่านเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบล้านปีที่แล้วนี่มันจะมีคนอยู่ได้ที่ไหน มันไม่ใช่แค่ร้อยสองร้อยปีที่แล้ว มันแสดงให้เห็นเลยนะความรู้ไอ้ความเห็นที่แสดงออกมาเนี่ยมัน นอกจากไม่มีความรู้รองรับแล้วยังแสดงถึงความไม่รู้ด้วย ซึ่งก็น่าเป็นห่วงนะถ้าเกิดว่า คนที่แสดงความเห็นไม่ใช่เด็กประถมแต่ว่าเป็น นักศึกษาเป็นวัยรุ่น หรือ อ่าเป็นคนที่ ผ่านการศึกษามา อย่างน้อยๆเนี่ยมัธยมเนี่ย มันเชื่อเลยนะว่าทุกวันนี้เนี่ยคนจำนวนไม่น้อยเนี่ย ชอบแสดงความเห็นโดย ไม่มีความรู้ และไม่คิดจะหาความรู้ด้วย แต่ความเห็นแบบนี้มันออกมาไม่ได้นะถ้าไม่มีมันไม่มีทัศนคติอีกแบบหนึ่งนะ คือทัศนคติที่ชอบป่วน ชอบแซะ ชอบวิจารณ์ นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นนิสัยของวัยรุ่นก็ได้นะ เพราะวัยรุ่นเนี่ย คะนองนะ ถ้าสมัยก่อนก็เอาสีฉีดพ่นตามกำแพง หรือว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เบิ้ลให้มันดัง นะหรือไม่ก็เอาก้อนหินขว้างกระจก กระจกบ้านที่ ถูกทิ้งร้างเอาไว้ หนักหน่อยก็ยกพวกตีกันหรือไม่ก็ไปแซวผู้หญิง ธรรมชาติของวัยรุ่นเป็นแบบนั้นนะ คือเรียกว่าชอบป่วน ชอบก่อกวน ซึ่งพอโตขึ้นก็อาจจะ นิสัยก็เปลี่ยนไป แต่ มันนึกดูนะถ้ามันเป็นแค่ ความเห็นของวัยรุ่นที่ชอบป่วนชอบแซะ มันก็ไม่น่าเป็นห่วงนะ ที่น่าเป็นห่วงคือมันเป็นความเห็นหรือเป็นทัศนคติของ คนทั่วไปด้วย รวมทั้งผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ เพราะว่า ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังมีความเห็นแบบนี้มีทัศนคติแบบนี้มันน่าเป็นห่วง แต่ก็ดูมีดูว่ามีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย มันมี ร้านอาหารร้านหนึ่งนะแถวพิษณุโลก เก่งมากเรื่องทำผักบุ้งเหินฟ้า ผักบุ้งเนี่ย เชฟหรือพ่อครัวนี่ พอผัดผักบุ้งเสร็จก็จะโยนนะ แล้วก็จะมีลูกน้อง ถือจานรองรับผักบุ้ง อีกที่หนึ่งเลยนะห่างประมาณสัก ห้าเมตรบางทีก็สิบเมตร แล้วก็โยนแม่นมากนะ โยนทั้งเตาเลยแต่เตาอยู่นะ แต่ว่ากระทะอยู่โยนทั้งกระทะ ผักบุ้งก็ลอย แล้วก็มีคนรอรับ ร้านนี้ก็ก็ดังนะเพราะว่ารายการตามไปดู สมัยก่อนนี่คนติดตามรายการนี้มาก ก็เลยมีคนไทยคนฝรั่งเนี่ยไปดู แค่ไปดูอย่างเดียวนะไม่ได้ไป ไปกินนะไปดู เขาทำผักบุ้งลอยฟ้า ฝรั่งก็ไปนะ เวลาพ่อครัวเนี่ยโยนผักบุ้งแล้วก็ลูกน้องเนี่ยซึ่งถือจานเปลเนี่ยหรือจานธรรมดารอรอรับอยู่เนี่ย พอรับได้พอดิบพอดีเลยนะ ฝรั่งก็ตบมือนะโอ้ยชมเลย เพราะว่าคนไทยนี่เงียบ เชฟจะโยนไปกี่ครั้งกี่ครั้งลูกน้องรับได้ ทุกครั้ง ฝรั่งตบมือชมแต่คนไทยเงียบ แต่มีคราวหนึ่งนะเชฟนี่โยนปรากฏว่าลูกน้องรับพลาด โหคนไทยตบมือกันใหญ่เลยเฮ้ ฝรั่งนี่เงียบเลยนะ หมายความว่า ขณะที่ฝรั่งก็ชมนะเวลาใครทำอะไรได้ดีเนี่ยก็ชมตบมือ แต่คนไทยที่ไปดูในเหตุการณ์นั้น กลับไม่ชื่นชม แต่พอเกิดความผิดพลาดขึ้นมาดีใจสะใจ อันนี้มันสะท้อนอะไรนะสะท้อนว่า มีคนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ย ไม่รู้จักชื่นชมนะ เวลาใครทำดีก็ไม่ได้ชื่นชม แต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็จะซ้ำเติม หรือถึงแม้ทำดีแต่ก็ยังหาเรื่องบ่อนหาเรื่องป่วนเรื่องแซะ อย่างกรณีพบ รอยเท้าไดโนเสาร์เนี่ยที่ ภูหินร่องกล้าเนี่ย ไม่มีใครสักคนนะที่เขียนความเห็นชมนะว่า ชมคนที่ค้นพบนะหรือว่า ยินดีดีใจที่มีการค้นพบ สิ่งสำคัญ นะ ที่เมืองไทยของเราโดยเฉพาะในภาคอีสาน มีแต่คนแซะมีแต่คนป่วน ดูถูกเย้ยหยันนะว่าเนี่ยมโนหรือเปล่าเพ้อเจ้อหลอกเด็กอนุบาล ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นทัศนคติของคนไทยจำนวนมากนี้น่าเป็นห่วงนะ แต่มันก็มีแนวโน้มว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ เรื่องนั้นก็แพร่ระบาดไป ตามวงการต่างๆเนี่ย คือ ใครทำดีก็จะหาช่องตำหนิ มีโอกาสที่จะแซะได้ก็แซะ บางทีกลายเป็นเรื่องเท่ไปนะ แข่งกันว่าใครจะแซะได้ดีกว่ากันใครจะแซะได้เจ็บกว่ากัน ซึ่งอันนี้ถ้ามันเป็นนิสัยของวัยรุ่นจะเป็นนิสัยของ เฉพาะวัยรุ่นนี่ก็ยังไม่เป็นไรนะเพราะว่าปกติวัยรุ่นทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่า มัน เกิดขึ้นกับคนวัยอื่นด้วยเนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วง แล้วก็แนวโน้มหรือว่า ท่าทางก็จะเป็นอย่างนั้นนะ อย่างเมื่อสองวันก่อนเนี่ย หลังจากที่ ผลการแข่งขันแบดมินตัน นะ ปรากฏออกมานะว่า วิวกุลวุฒิเนี่ย แพ้ นะ ได้เหรียญเงิน ก็มี หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่รายหนึ่งพาดหัวข่าว ชวดเหรียญทอง สร้างประวัติศาสตร์ไม่สำเร็จ คือแทนที่จะชมนะว่าโอ้ นักกีฬาของเราได้เหรียญเงิน ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ของแบดมินตันไทย ส่งนักกีฬาไป แข่งโอลิมปิก แบดมินตันนะสามสิบกว่าปีนะ ไม่เคยมีใครได้เหรียญแม้แต่เหรียญเดียว คราวนี้วิวเนี่ยเขาได้ต้องเหรียญเงินนะ แทนที่จะชมนะว่าโอ้สร้างประวัติศาสตร์ นะได้เหรียญแรก นะของไทย พาดหัวข่าวว่าชวด เหรียญทองสร้างประวัติศาสตร์ไม่สำเร็จ มันสะท้อนถึงมุมมองนะของคนพาดหัวข่าว คือมองลบอะ แทนที่จะชม ที่ นักกีฬาไทยเนี่ย มาถึงระดับนี้เนี่ยกลับบอกว่าเนี่ย ทำไม่สำเร็จล้มเหลว ปรากฏว่าโดนคนวิจารณ์เยอะเลยนะ นะว่าเนี่ยทำไมถึงพาดหัวข่าวแบบนี้ แต่การที่มันพาดการที่มีการพาดหัวข่าวแบบนี้ได้ก็แสดงว่า มันมีคนที่คิดแบบนี้จริงๆหรือมีทัศนคติในทางลบแบบนี้จริงๆและไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นที่ชอบแซะชอบป่วน นะแม้กระทั่งคนในวงการที่ เรียกเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ ก็คิดแบบนี้กันเยอะ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็ เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในครอบครัวต่างๆมากมายนะ ลูกเนี่ยเวลา แข่งฟุตบอลชิงชนะเลิศ บอกว่าแพ้ ได้ที่สอง กลับมาถึงบ้านนี่ แทนที่พ่อจะชมนะกลับว่านะว่า ทำไมถึงแพ้เขา เราก็คนเหมือนกันทำไมแพ้ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ลูกหลายคนเนี่ยเจอนะ พ่อแม่หรือพ่อเนี่ย อาจจะรวมถึงครูด้วย เวลาลูกหรือนักเรียนเนี่ย แพ้ขึ้นมา ไม่ว่าจะแข่งขัน ตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ หรือว่าแข่งดนตรีประกวดดนตรี หรือว่าแข่งฟุตบอลแข่งกีฬา พอแพ้เนี่ย แทนที่พ่อหรือครูจะ ให้กำลังใจหรือแทนที่จะเห็นว่าโอ้เขา ลูกหรือลูกศิษย์นี่เขาพยายามนะ แทนที่ให้แทนที่ให้คะแนนความพยายาม นะกลับตำหนิ ว่าทำไมถึงแพ้ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะกับ หลายครอบครัวมาก เด็กบางคนก็เรียนดีนะ สอบได้เกรดนี่ก็ สามจุดแปด พอพ่อเห็นบอกว่า ยังทำได้ดีไม่มากพอ คราวหน้าต้องทำให้ดีกว่านี้ ลูกนี่เหี่ยวเลย อันนี้มันแสดงทัศนคตินะของ คนที่เป็นพ่อคนที่เป็นครูที่จริงก็คนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ย คือชอบมองลบ ไม่รู้จักชมไม่รู้จักให้กำลังใจ นะ ซึ่งก็ทำให้เด็ก ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือนักเรียนเนี่ย ท้อแท้ รู้สึกแย่กับตัวเอง บางคนถูกตำหนิ จนไม่เห็นความดีของตัวเลยนะ มี นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยอายุแค่หกเจ็ดขวบ เป็นพวกไฮเปอร์หน่อยๆ เวลา แม่ไปรับลูกเนี่ย นะครูก็มักจะมาบอกว่าเนี่ย ลูกของ ว่าเด็กคนเนี้ยมี เรื่องอะไรกับเพื่อนมั่ง เจออย่างนี้อยู่บ่อยๆ ตอนหลังเวลาลูกกลับมาโรงเรียนเอากลับมาจากโรงเรียน แม่ก็จะถามว่าวันนี้ลูกไปมีเรื่องกับใครบ้าง ถามอยู่ตลอดเวลาเลย แล้ววันหนึ่งครูให้นักเรียนเขียนเรียงความ พูดถึงความสามารถของตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยมีความเด่นอะไรบ้าง บอกว่าเด็กคนนี้เขียนไม่ออกเลย คนหนึ่งเขียนออกนะแต่เด็กคนนี้เขียนไม่ออก ครูแปลกใจก็เลยมาเล่าให้แม่ฟังพอแม่ได้ยินแม่ร้องไห้เลย เพราะรู้ว่าเหตุสาเหตุเนี่ยอยู่ที่แม่ คือแม่ถามอยู่นั่นแหละว่าลูกไปมีปัญหาอะไรมาจนกระทั่งลูกเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลย กลับบ้านทีไรแม่ก็ถามว่าไปมีเรื่องกับใครมา เห็นแต่ข้อมองเห็นลูกแต่ในแง่ลบ ลูกก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลย พอครูให้เขียนเรียงความว่ามีความสามารถอะไรบ้างเขียนไม่ออก ลูกแม่นี่ก็ร้องไห้เลยนะเล่าเรื่องนี้ให้อาตมาฟัง อาตมาก็บอกทีหลังเนี่ยเวลาลูกกลับมาบ้านก็ถามลูกแต่วันนี้ลูกทำอะไรดีมาบ้าง มันไม่ได้ดีแต่ลูกมันดีกับแม่ดีนะ เพราะทำให้แม่เนี่ยรู้จักมองลูกในทางบวกมั้ง เดี๋ยวนี้คนไทยเราเป็นงี้เยอะนะ แล้วเป็นกันหมดนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ รวมทั้งคนที่มีอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบ คือมองเห็นแต่ลบ ไม่สามารถที่จะมองเห็นด้านบวกของใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย ชมไม่เป็นก็มีแต่จะแซะมีแต่จะวิจารณ์ และพอเป็นอย่างนี้บ่อยๆนะ มันกลับส่งผลร้ายกับตัวเองนะ คือมองชีวิตของตัวเองหรือมองอะไรรอบตัวมันมีแต่ลบไปหมดเลย ไม่สามารถที่เห็นอะไรดีๆที่ตัวเองมีอยู่ ชีวิตตัวเองอาจจะมีอะไรดีมากมายนะ แต่มองไม่เห็นเลยเห็นแต่ลบ เห็นแต่ความทุกข์เห็นแต่อุปสรรคเห็นแต่ปัญหา หรือบางทีก็เห็นความผิดพลาด ตื่นเช้าขึ้นมานี่มองเห็นไม่สามารถจะชื่นชม สิ่งที่มีอยู่รอบตัวได้เลย มองไม่เห็นเลยนะว่าฟ้ามันสวย เรารู้สึกโชคดีนะที่เรายังมีลมหายใจ ทีนี้คิดไม่ออกจริงนะ อย่างเช่นนะ รถติดมันดียังไงบ้าง นะหรือวันนี้เรามีอะไรดีๆบอกมาสักห้าอย่างใช่ไหมบางคนบอกไม่ได้เลยนะ เห็นแต่ข้อเสีย ชีวิตแทนที่จะมี ความสุขได้แบบง่ายๆกลายเป็นชีวิตติดลบไป พวกเราก็ต้องระวังนะถึงแม้ว่าเราจะประมาทนะเพราะว่า พอเราอยู่ท่ามกลางคนที่คิดลบ ชอบแซะชอบวิจารณ์ เราก็จะเผลอ รับเอาความคิดแบบนี้เข้ามา แต่ที่จริงเนี่ย อาจจะมีความคิดหรือทัศนคติแบบนี้อยู่แล้วก็ได้เพราะว่าการเลี้ยงดู ในครอบครัวพ่อแม่หรือว่าการหล่อหลอมจากครูบาอาจารย์ จำนวนไม่น้อยเป็นแบบนี้ พอถูกใครมอง ถูกผู้ใหญ่มองในทางลบ ถูกผู้ใหญ่เห็นแต่ข้อผิดพลาด ถูกผู้ใหญ่ตำหนิ ก็เลยซึมซับรับเอาความคิดแบบนี้มา พอเห็นใคร ทำดี ก็หมั่นไส้ นะหาช่องแซะหาช่องป่วน อย่างที่ ที่ มีคนคอมเมนต์ นะในข่าวที่ว่าเนี่ยพบไดโนเสาร์ที่ ภูหินร่องกล้าเนี่ย โอ้มันมีแต่คอมเมนต์ที่ลบทั้งนั้นเลย และมันไม่ได้สร้างสรรค์เลยนะเช่นหาว่าเนี่ยเพ้อเจ้อ หลอกเด็กอนุบาล นะ เกิดทันหรือถึงรู้ว่าเป็นไดโนเสาร์เนี่ยลองนึกนะคนที่ค้นพบไดโนเสาร์เนี่ย หรือคนที่เขา พยายามที่จะเผยแพร่ข่าวนี้เขาจะรู้สึกอย่างไร นะ มันเป็น เป็นเพราะคนไทยเป็นแบบนี้มันก็เลยเกิดความรู้สึก ถูกบั่นทอนกำลังใจได้ง่ายๆแต่ว่าเราก็อย่าไปหวั่นไหวนะกับ ไอ้ ความคิดแบบนี้ เพราะถ้าเราหวั่นไหวแล้วเราไปซึมซับแล้วเอาความคิดแบบนี้ทัศนคติแบบนี้เข้ามา สุดท้ายมันก็กลับผลเสียกับเรานะชีวิตเราก็ติดลบไปด้วย นะเจอแล้วก็เห็นแต่เรื่องลบๆมีข้อตำหนิมีเรื่องบ่น อยู่เสมอ และสุดท้ายก็แว้งกลับมา เห็นแต่ข้อผิดพลาดตัวเอง หรือว่ามองอะไรก็ มีแต่เรื่องลบๆชีวิตมันก็เลยติดลบไปด้วย